สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่อง czkgamer กันนะครับผมวันนี้ผมเบิร์ด czkgamer ก็อยู่ในเกม ArenaBreakoutInfinite ครับวันนี้มีคอนเทนต์ในโหมดเกม โหมดทีวีครับผมโหมด300,000เนาะก็วันนี้กับเล่นกับน้องมี่ทุกคนก็ที่ผมทำก็คือกะจะเล่นแบบติ่มๆครับแล้วก็ฟาร์มเก็บกระสุนจากบอทเงียบๆครับเพราะกระสุนบอทใน map 300,000เนี่ยเป็นพวกกระสุนทองครับ สามารถเอาไปขายนัดละพันเลยเนี่ยดีกว่าไปฟาร์มพวกตามพวกชั้นตามพวก shelf ต่างๆทุกคนมาดูซิว่าแมตช์นี้ผมจะออกได้กี่ล้านทุกคนมาไปดูกันเลยครับก่อนที่จะไปดูคลิปครับทุกคนก็อย่าลืมครับผมใครที่เล่นเกม Arena Breakout ที่ยังไม่ใส่โค้ด Creator นะทุกคนครับผมรบกวนครับผมฝากกดใส่โค้ด Creator ด้วยครับผมพิมพ์คำว่า czkgamer นะทุกคนครับผมพิมพ์ในช่องนี้เลยครับส่วนลิงก์ครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ description นะทุกคนรางวัลครับตัวโคเอ็นครับแล้วก็ปืน AK74N แล้วก็ Basic Quick Kit ครับส่วนอีกอันนึงครับผมเป็นไอเทมที่ผมไม่เคยรู้ครับแต่คนดูที่กดใส่โค้ดไปได้ของดีแน่นอนทุกคนอย่าลืมครับผมกดใส่โค้ด czkgamer กันด้วยนะครับ
เฮ้ยเบิร์ดอย่าเพิ่งขยับพี่อย่าเพิ่งขยับ
แล้วเองขยับไม่ได้ เองขยับนี่ไง
แป๊บนึง
บอท
ใช่ใช่มาแล้วพี่มาแล้ว อยู่ข้างบน
อย่าขยับดิ ได้ยิน
เบิร์ดเข้าห้องเข้าห้องพี่เข้าห้อง
ห้องไหน
นี้ห้องนี้ เข้ามาเร็วพี่เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เขาไม่ยิงมันเหรอ
ปิดประตูพี่ปิดประตูไม่ต้องรอมันมา ไม่รู้มีกี่ตัวหามุมห้องนี้มันมีมุมเล่นเยอะพี่
ได้ยินอยู่ดีห้องเนี้ย
มันเปิด safe ไง
คิดว่าจะไปบวกมัน
เดี๋ยวมันจะมาพี่มันจะมาเพราะมันจะมาไขมันจะพี่เห็นซ้ายมือพี่ไหมมันจะมี
เออเห็นแล้วห้อง
ห้องกุญแจอยู่
ที่พี่แซมเออได้ยิน
นั่นแหละมันจะมาพี่มันจะมาต่อเนื่องเลย
แต่มันต้องเคลียร์ห้องนี้ก่อนพี่ดูประตูหน้าให้เองดูตัวหลังไป
ได้ได้
อย่าทำอะไรดิมันก็เล่นเสียงก็ดิ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผมเช็คกระสุน
เองเสียงโอ้โหเสียงสูงโคตรดังเลยแม็กอะ
ผิดอ่ะ คือทำคนเดียวดีแล้วแบบนั้น
อ๋อเหรอ
ใครเดินเองอะ
ผมไง
ไม่ใช่มีเสียงหนึ่งอะ
ผมเนี่ยอยู่ข้างพี่เนี่ย
อ๋อ
ดีนะข้างบนมันปิดแล้วนะมี่นะ
มันออกอะไรไปออกมาไหนไป
ออกเมนมาอันหนึ่ง
แล้ว
เฮ้ยของทองของแดงเบิร์ด
ใช่
<laughs>
ของทองอันหนึ่ง 60,000เอง
ทอง เอาไปเถอะเอาไปก่อน
นี่คือบนแล้ว
โอ้ยอีบิง ครบเว้ย มัน delay ป่ะพี่ stream เนี่ย
ดีเลยหน่อยหนึ่ง
เปิดเสียงแล้วพี่ตามมี่เลย
มีมันเอาหมดแล้วได้บอทอ่ะ
เออมีเก็บหมดแล้วไอ้มี่จอมรูท
รู้อะไรนี่มาเช็คขวา
มันรู้หมดแล้วเห็นก็แม็กมึกทิ้งหมดเลยไหมล่ะ
<laughs>
รู้เลยมันเอาหมดแล้ว
ไม่
ซ้ายมือมี
ข้างล่างมีโดนหมดแล้ว พี่เบิร์ดเดี๋ยวพี่เบิร์ดขึ้นมาข้างบนเลย
คือหมดแล้วคือ
จะเปิด loading dock
เสียงซ้ายมือเนี่ย
พี่รอเลยเดี๋ยวบอทเกิดพี่รอพี่แอบก่อน
เอ้ย มีเสียงนี่เสียงห้อง library เพื่อน พี่เบิร์ดบอก
ก็เดี๋ยวกูจะเปิด loading dock นี่ไงรอยิงกับแม่งเลยเดี๋ยวบอทเกิดถ้าเกิดมันยิงบอทอ่ะเข้าไว้ถ้าเกิดมันยิงบอทแสดงว่ามันอยู่ ถ้าไม่มีคนยิงบอทแสดงว่าไม่มีคนอยู่ แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
ซ้ายมือเนี่ยเหรอ loading เนี่ยไอ้
เดี๋ยว
ข้างเนี่ยเหรอ
บอทมันจะเกิดตรงแถวเนี้ยเออ
เออ ห้องสมุด
เดี๋ยวถ้ามีคนยิงบอทอ่ะแสดงว่ามันอยู่ไง
โอเค โอเคเริ่มพอเริ่มจำเล่นบ่อยเริ่มจำแล้ว
อืม
ไม่ผมว่าด่านไอ้อะไรนะ ทีวีเนี่ย มันแคบกว่า Armory อีกนะ
มันแคบกว่าแต่แค่มันซอกแซกมุมเมิมมันที่แอบกล่องแม่งบานเตหมด มีฝาห้องตียัง
เอาโซลาร์เซลล์
ลิฟต์ออก มีลิฟต์
ครับก็ผมอยู่หน้าลิฟต์เนี่ยพี่
ไอเดินไปไงวะ
เดี๋ยวมั้ง
เดินนู่นเหรอ
เอาซ้ายพี่นั่นแหละตรงไปเลยแล้วเลี้ยวขวา เดี๋ยวผมบอกทางให้เลี้ยวขวา
อ๋อนู่นเหรอ
ใช่แล้วตรงไปเลย ใช่ตรงนั้นแหละ ไอ้เซฟกลางเปิดยังมี่
เปิดแล้วเปิดแล้วมีคนเปิดแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีมันเก็บศูนย์หมดแล้วมันไม่ฟาร์มของเลยเลยกระสุนรวยกว่ามันบอก
รวยกว่าพี่รวยกว่าเยอะ
ใช่
อืม
นะมันเก็บเบี้ยใบทางเก็บหมดเกลี้ยงเลยปะ
มันน่าจะออกอิ่มอะออกเป็นล้านอะไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวผมรอ ผมรอเนี่ย ออกเลยมี่เพื่อน
เอ้า
ตัวหนักปะล่ะ
<laughs> มึง stream ให้กูดูดิตัวมึงอะ
เบิร์ด ในห้องมีบอทในห้องมีบอทพี่เบิร์ด
เอาไปแล้วเปล่า
นี่พี่ไปเก็บกระสุน ไอ้มี่อิ่มแล้วไอ้มี่อิ่มแล้ว
ยัง
นั่นแหละ นี่เออกระสุนดีด้วยพี่เอวัน
มันอิ่มได้มากกว่านี้เลยดิ พี่เบิร์ดเหลือน่าจะเหลืออยู่นะพี่
อืม
คลิกขวาเอา magazine ออกเลยพี่เออ น่ะ
ยิมมี่ว่าไงนะ
น่าจะเหลือตีน
ใครวิ่งขวาวะ
เอาไปเอาใส่ก่อนพี่ใส่ก่อนเออใส่ก่อนเออ ยังไม่พอยังไม่หมดยังไม่หมด
มีเสียงวิ่งขวามือพี่เนี่ย เนี่ยเดินอ่ะบอดเปล่าวะ
ใช่ใช่
บินไปแล้วอ่ะ
ไปเลยพี่ออกเลยผมรออยู่
ออกเนี่ยเหรอ
ออกกลาง
ยัง
ไอ้นี่มันยังไม่อิ่มไงพี่
ยังพี่เบิร์ดเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน โทรศัพท์มาว่ะ
เฮ้ยบนมี
มีคนเหรอ
เนี่ย
ระวังหลังนะพี่ หลังเป็นบันไดนะ
เอ้าบอทกระสุนไปไหนวะ มึงยิงใครหมดไปบอท
ก็ไอ้มี่เก็บไปไงพี่
เฮ้ยมึงยิงเมื่อกี้เนี่ย
พี่เบิร์ดมีคนพี่ระวังระวัง
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ข้างล่างที่ผม mark
อ๋อ ที่เดินมาเมื่อกี้ป่ะ ถูกป่ะ ที่เดินมาเมื่อกี้ป่ะ หรือไม่ใช่ มันก็ไม่รู้เหลี่ยมห้องก็เลยพี่ เฮ้ย ไม่โดเนทเหรอ
ไอ้มี่ตายเหรอพี่
ไม่รู้มันโดนอะไรไม่รู้ไม่ได้บอกโทรศัพท์อยู่มั้ง
เอ้ามันตายเหรอ
ไม่ตายมัน
ตาย
ทำอะไรอยู่ไม่รู้
มันน่าจะโทรศัพท์พี่3 นาทีนะพี่
ตรงออกตรงไหนอ่ะ
ออกกลาง
เดินไปไหนอ่ะ
เอ่อ
เดินนี่ออกไปขวาเหรอ
อ่ะใช่ขวาใช่
มันก็ไม่บอกด้วยนะไอ้มี่อะ
ออกขวาพี่ บอกให้ ใช่แล้วออกซ้าย ลงไปออกซ้าย ไปเลยไปหาพี่เลยวิ่งเลย คนไม่มีแล้ว
มีเสียงคนออกเมื่อกี้คนนึงอ่ะ
เออ
ระเบิด
ระเบิด
ใช่มี
เน็ตพี่เบิร์ดไปเน็ตพี่หมด
ตายตายไม่ตาย
อุ้ย
แต่ว่า
ตายตายตาย
โหลพี่มีอีกตัวหนึ่งพี่
ไม่ได้ออกนะ
โอ้ยแหลกมากเลยว่ะเป็นที่อะไรวะเนี่ยตายบวมเนี่ย กระเป๋าผมอยู่ข้างบนด้วยว่ะ
ทันปะเนี่ยนาทีหนึ่ง
นี่มึงเอากระเป๋ามาเนี่ยมี่แล้วก็เอาปืนไป
เออแป๊บนึง
ออกเลย
ทันพี่เบิร์ดทัน
เอากระเป๋าพี่เบิร์ดไปก็ได้เนี่ยแบ่งกันไป
มันอีกตัวไม่ใช่เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยกูฟาร์มกระสุนได้อย่างเยอะเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยมี่ไม่ทันแล้ว
ไอ้แก๊งเมื่อกี้มันออกไป
ออกไปแล้วไปสับพี่สับ
พี่เบิร์ดเดี๋ยวพี่สับเองพี่สับเอง
เร็วๆมี่ วิ่งเลยวิ่งเลย1 นาทีแล้ว
ทันอยู่ ทันอยู่มัน40 วิ
มีปืนอะไรบ้างวะโห
เลย <laughs> อิ่มเลย ยี่อุ้ย
มันตายปะวะไอ้ที่เราเนตมา
ไม่เห็นอ่ะ
อุ้ยมันไปฆ่าคนมั้งเนี่ย พี่เบิร์ดอิ่มเลย
ไม่รู้อิ่มกับเท่ากระเป๋าพี่หรือเปล่าไม่รู้
ผมว่าพี่อิ่มกว่าเยอะ แต่มันตัวมันอะอิ่มกว่าเยอะ ทันปะวะเนี่ย
ครับ
ทันทัน
มีเผื่อเวลาไว้แล้วเมื่อกี้
<laughs> ตัดเผื่อเวลากระเป๋าอยู่ข้างบน
ไม่เป็นไร
แล้วมันคุยโทรศัพท์ก็ไม่บอกพี่โทรศัพท์อยู่ก็ไม่บอกเลยก็ไม่แจ้งเลย
อะไรนะ
ก็ไม่แจ้งพี่โทรศัพท์คุยโทรศัพท์อยู่
เปิดของดูดิพี่เบิร์ดเปิดของดูหน่อย
เฮ้ยพี่เบิร์ด เฮ้ยแม่ทันปะเนี่ย
ทัน
พี่ดูเวลาดิเท่ากันเลย
ใช่มันเท่ากันเดะเลย
ไม่รู้ลองดู
ไอ้เหี้ยเท่ากันเป๊ะเลยสัตว์
คอนเทนต์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย เดี๋ยวไม่ละ
เย็ดแม่งเป๊ะเลย เป๊ะแบบวิธีแม่งเป๊ะเลยอ่ะ
โอ้ย
สี่ไม่ทัน
แต่มึงช้าเวลา
ช้าช้าวิหนึ่ง
ทันไอ้เหี้ย
ช้าวิหนึ่งเฮ้ย
ไม่ทัน
โอ้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยตาย
ตาย
คือวิ 0.01
ไอ้เหี้ยแม่งเป๊ะ
ไอ้สัส
ใช่
เลย
เหี้ย
ไอ้สัตว์